กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ชุติมาที่เมตตาน้องใหม่นะคะเดี๋ยวจะได้ป้อนให้น้องใหม่นะคะ วันนี้วันพระนะคะ ก็คุณแม่ทำบุญนะคะ วันนี้ผลไม้เยอะเลยนะคะ มี24ตะกร้านะคะ
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ค่ะ วันนี้ก็ป้อนให้น้องทั้งหมด 24 ตะกร้านะคะ วันนี้มีกล้วยเป็นหวีนะคะ แล้วก็มีมันแก้วกับแตงโมนะคะ เป็นผลไม้รวมค่ะ ตะกร้าที่2ที่3ไปแล้วนะคะ ค่ะพ่อขวัญมาช่วยป้อนด้วยนะคะ เมื่อวานน้องใหม่ก็ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยนะคะ คุณแม่คะฝนตกนะคะ วันนี้ก็มีตกมาบ้างแล้วก็ตอนนี้มีฟ้าร้องฟ้าแลบอยู่ไกลๆนะคะ ไม่รู้ว่า จะมาเมื่อไหร่นะคะ ฝนตกก็มีเสียงฟ้าร้องมีฟ้าแลบนะคะ ก็กลัวอันตรายก็เลยไม่กล้าเปิดไลฟ์นะคะ เมื่อวานนะคะ ตะกร้าที่4นะคะ ที่5นะคะ
หยุดเลยนะเพื่อน คุณบอก กับทุกคน 7 8 9
ตอนนี้ก็ตะกร้าที่8ที่9อยู่กับ แม่ควานนะคะ น้องใหม่ทานไวมากนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ทานผลไม้นะคะ ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยนะคะ กลัวอันตรายนะคะ ก็เลย
เสียง
ให้น้องได้พักผ่อนไปเลยนะคะ
10 11
10 11นะคะ
2
ตะกร้าที่11เป็นกล้วยนะคะ ก็จะป้อนสลับให้น้องไปเรื่อยๆนะคะ
2 ไปแล้วจ้า
ตะกร้าที่12แล้วนะคะ
4
ตอนนี้ก็มีลมมานะคะ ลมฝนนะคะ 14 ตะกร้าไปแล้วนะคะ
15 16ค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ชุติมานะคะ ท่านได้เมตตาทำบุญป้อนผลไม้ให้น้องใหม่นะคะ ตะกร้าที่ 17 18 นะคะ น้องใหม่ทานเอาทานเอาเลย
9 20ค่ะ
ตะกร้าที่ 19 20 นะคะ แล้วก็จะได้เป็นตะกร้าแถม 4 ตะกร้านะคะ น้องใหม่หาอะไรเนาะ
นะคะชกเกอร์นะคะ อันนี้ตะกร้าแถมนะ
อันนี้เป็นตะกร้าแถมนะคะ 2 ตะกร้าแรกนะคะ
สองตะกร้า
ค่ะแถม 2 ตะกร้าสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ป้อนตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ
มาเลย ดูนะพูดเดี๋ยว มาเลย
ค่ะกับขอบพระคุณคุณแม่ชุติมานะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ชุติมาค่ะที่ได้เมตตาทำบุญวันพระเนื่องในวันนี้วันพระใหญ่นะคะแม่ควานพร้อมครอบครัวนะคะขออวยพรให้คุณแม่ชุติมาพร้อมครอบครัวของคุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำกิจการก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค่ะขอให้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะขอโมทนาสาธุบุญค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ สำหรับฟันดีนะคะ สวัสดีค่ะ